อัปเดตวันฉายหนัง MCU ทั้ง 10 เรื่อง จะมีเรื่องอะไรเข้าฉายบ้างในเฟสนี้ ไปชมกัน ไปเริ่มกันที่เรื่องแรกครับกับ Black Widow เข้าฉายวันที่ 9 กรกฎาคม ปี 2021 เรื่องที่ 2 Shang-Chi The Legend of the Ten Rings เข้าฉายวันที่ 3 กันยายน ปี 2021 เรื่องที่ 3 Eternal เข้าฉายวันที่ 5 พฤศจิกายน ปี 2021 ส่วนที่ประเทศไทยฉายช่วงเดือนตุลาคมนะครับ เรื่องที่ 4 Spider-Man No Way Home หรือ Spider-Man 3 เข้าฉายวันที่ 17 ธันวาคม ปี 2021 เรื่องที่ 5 Doctor Strange in the Multiverse of Madness หรือ Doctor Strange 2 เข้าฉายวันที่ 25 มีนาคม ปี 2022 เรื่องที่ 6 Thor Love and Thunder หรือ Thor 4 เข้าฉายวันที่ 6 พฤษภาคม ปี 2022 เรื่องที่ 7 Black Panther Wakanda Forever หรือ Black Panther 2 เข้าฉายวันที่ 8 กรกฎาคม ปี 2022 เรื่องที่ 8 The Marvel หรือกัปตันมาเวล 2 เข้าฉายวันที่ 11 พฤศจิกายน ปี 2022 เรื่องที่ 9 Ant-Man and the Wasp Quantumania หรือ Ant-Man 3 เข้าฉายวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ปี 2023 เรื่องที่ 10 Guardian of the Galaxy Volume 3 เข้าฉายวันที่ 5 พฤษภาคม ปี 2023 ส่วนโปรเจกต์ใหญ่อย่าง Fantastic Four ยังไม่ได้วางกำหนดการฉายให้เราได้ทราบครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่อง สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ